จบกันแค่นี้แหละ แบคทีเรียดีอย่างคุณแพ้แบคทีเรียเลวอย่างฉันแล้ว จงเน่าไปพร้อมกับลำไส้ที่คุณดูแลไม่ได้ซะ
อู้ปวดท้อง ทำไมมันปวดว่า หืม
ช่วงนี้สิวขึ้นโมโหง่ายสุขภาพไม่ค่อยดีเลยอ่ะถ่ายก็ไม่ค่อยออก
นั่นบทฉัน
มีอะไรนั่นไม่กินหรือเปล่า
บทผมเหมือนกัน
เอานี่
กรีกโยเกิร์ตโฮมเมดบายสกอตกินง่าย เพียงแกะ เท และราด แล้วพร้อมอร่อยไปด้วยกัน ทั้งแคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินเอ ป้องกันการท้องร่วงท้องผูก เพิ่มภูมิคุ้มกันขับถ่ายสะดวก มีโปรไบโอติก แบคทีเรียที่ดีต่อร่างกายและดูดซึมได้ง่าย ป้องกันการติดเชื้อในลำไส้ และทำให้ร่างกายแข็งแรง
อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ด้วยความปรารถนาดี
สามารถสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่นายกิติศักดิ์มลาศรีสนุนในราคาเพียง 59 บาทเท่านั้น